สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมโอโน่เกรียงไกรคำมั่นครับวันนี้ผมอยู่ที่สวนทุเรียนภูเขาไฟอีกหนึ่งสวนครับที่ได้ใช้ปุ๋ยแบล็คแคทครับเดี๋ยวให้เจ้าของสวนแนะนำนิดนึงครับ
นี่ครับ สวัสดีครับ ผมนายนิยมบุญบุตรครับ
ครับผม
อยู่บ้านภูคำ
ครับ
ตำบลภูเงินครับอำเภอกันทรลักษ์
จังหวัด
ศรีสะเกษเรานี่แหละครับ
ครับผมเป็นทุเรียนภูเขาไฟอีกหนึ่งแปลงเนาะที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยแบล็คแคทในสวนทั้งหมดเนี่ยมีกี่ต้นครับคุณนิยม
ครับ เจ็ดสิบแปดต้น
เจ็ดสิบแปดต้นอืมเป็นทุเรียนอะไรครับนี่
ครับ หมอนทองทั้งหมด
หมอนทองทั้งหมดอายุกี่ปีครับ
ครับ อายุห้าปีห้าปีครับ
ห้าปี ทำผลผลิตไปกี่รอบแล้ว
เข้าห้าปีแล้ว ปีนี้ปีแรก
ปีนี้ปีแรกปีนี้ได้ผลผลิตไปเท่าไหร่
ครับ จำนวนนะครับ ประมาณสองสองตันนิดๆครับ
อ่าจำอ่า สองตันนิดๆสองตันนิดๆกับการใช้ปุ๋ยแบล็คแคท
ครับ
ปีนี้ทั้งฤดูกาลไหม
ทั้งฤดูเลย
ทั้งฤดูกาลตั้งแต่ทำใบ
ครับ ใช่ทำใบทำดอกสะสมอาหารบำรุงใช้หมดเลยทุกช่วงครับ
ทำดอก บำรุง ทุกช่วงมากับปุ๋ยแบล็คแคททั้งหมดเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับก่อนหน้านั้นก่อนที่จะรู้จักปุ๋ยแบล็คแคทเนี่ยสวนนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ใบมันใบมันใบมันเหลือง
ใบมันเหลือง
ใช่ใบมันเหลืองครับ
ใบมันเหลือง
เหลืองเกือบทั้งแปลง
เหลืองเกือบทั้งแปลง
ครับ
ครับก็เลยตัดสินใจเอาปุ๋ยแบล็คแคทมาใช้พอใช้ปุ๋ยแบล็คแคทไปแล้วเนี่ยกี่วันเห็นผล
สองอาทิตย์ก็เห็นแล้ว ฉีดประมาณสองครั้งครับ
อืม
สองครั้งก็รู้เลย ฉีดทั้งใบทั้งดินทั้ง
อืม
ต้น
ครับฉีดใบฉีดต้นลงดินตามคำแนะนำของคุณเกียร์
ครับ ใช่ครับ
ครับใช้ตามคำแนะนำของคุณเกียร์ครับบอกว่าผลผลิตปีนี้ได้สองตันกับเจ็ดสิบกว่าต้นเองครับแล้วก็เป็นปีแรกที่ทำผลผลิตเนาะ
ใช่
นะครับแล้วหลังจากตัดเก็บผลผลิตเนี่ยสภาพต้นเป็นยังไงบ้าง
ดูดูเลย <laughs> ยัง
<laughs> อ่า
ใบยังดำเลยใบก็มาแล้วครับ
อืม
ใบ
ก็คือใบใบมาแล้ว
อ่า
ก็คือสภาพต้นไม่โทรม
ครับ
อืมมีแล้วหลายคนครับมีปัญหาเรื่องของเวลาตัดเก็บเนี่ยต้นโทรม
ครับ
ต้นจะโทรมบางสวนเนี่ยเป็นเรียวไม่กวดเป็นก้านทูบไปหมดเลยแต่สวนคุณนิยมนี่แทบจะไม่มีเลย
ใช่ครับ
อืมนี่คือกระบวนการที่ใช้ปุ๋ยแบล็คแคทตามคำแนะนำของทีมงานปุ๋ยแบล็คแคทตามคำแนะนำของคุณเกียร์นะครับหลายคนเนี่ยดูมานานแล้วนะคุณนิยมดูมานานไหมถึงตัดสินใจ
นาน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 พอสมควร
นานกี่กี่เดือน
บางครั้งก็บางคนก็ตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่ามันเขาเขาไม่เขาไม่เชื่อเขาไม่เห็นผล
อืม ครับ อืม
ครับเมื่อส่วนมากเขาจะใช้แบบแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ใช้ประมาณลิตรนึงก็
อืม อืม
ไม่ใช้แล้ว
ครับ
ครับ
และเพราะว่าหลายๆคนจะบอกว่ามันแพง
ใช่ครับใช่
อืมกับ
ส่วนมากเขาจะพูดว่ามันมันแพงเกินไป
ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเนี่ยแพงไหมสำหรับคุณนิยม
ครับ ไม่แพงครับ
ไม่แพง
ใช่
เอาคุณนิยมยังบอกว่าไม่แพงแล้วทำไมคนอื่นเขาบอกว่าแพงถามว่าไม่แพงเพราะอะไรอ่ะไม่แพงเพราะอะไร
<laughs>
อืม
ผลไม่ไม่แพงเพราะไอ้ผลิตภัณฑ์มันมันโอเคครับ
ครับหนึ่ง
มันไม่ได้ใช้หลายตัว ไม่ต้องไปยุ่งยากหลายตัวยาจับใบอะไรไม่ต้องใช้
อ่า มันไม่ต้องยุ่งยากใช้หลายตัว อ่า
ครับ เราก็ใช้แต่ตัวแบ็คแคทนี่
ครับ
ตัวอะมิโนสาหร่ายไม่ต้องใช้ก็ใช้แต่ตัวเดียวครับ
ครับ อืม
ถ้าถ้ารู้จักวิธีใช้นะ
ครับ
ใช่ครับ
ก็คือใช้ให้ถูกวิธี
ใช่ครับ
วิธีการใช้ก็จะง่ายลดอ่าแล้วก็
ใช้ให้มันถูกช่วงถูกวิธี
อืม ครับ
ครับ
ใช้ให้ถูกช่วงใช้ให้ถูกวิธีใช้ให้ถูกจังหวะ
ใช่
อ่า มันก็จะลดต้นทุนลงไปได้เยอะถามว่า
ใช่ครับลองลองลองเปิดใจดูถ้าคนไหนยังไม่ได้ใช้ลองเปิดใจดู
ครับ อืม
มัน
สำหรับคุณนิยมเนี่ยใช้หมดไปเท่าไหร่สำหรับแบล็คแคทเนี่ยในสวน
ถ้าสวนสวนนี้แหละครับแปลงแปลงนี้
ครับ ครับ
อยู่ประมาณ สิบลิตร
สิบลิตร
จนได้ถึงไอ้ทำดอกนะ
อ่าทำดอก
ประมาณสิบลิตร
ประมาณสิบลิตร
สิบชุดนะ
อ่าสิบชุด
ครับ
หลังจากหลังจากที่มันเป็นดอกแล้วแล้วก็ใช้ไปอีกต่อเนื่อง
ใช่ครับ
ระยะลูกแสดงว่าทั้งปีเนี่ยทั้งฤดูกาลของคุณนิยมเนี่ยนะครับในระยะในจำนวนต้นเจ็ดสิบกว่าต้นเนี่ยจะหมดอยู่ที่ประมาณสักสิบห้าลิตรได้ไหมสิบห้า
ได้ได้ไม่ไม่ถึงด้วยซ้ำ
ไม่ถึงด้วยซ้ำ
ครับ
อืม
อืมมันจะไปเปลืองตัวน้ำนิดนึงแต่มันก็ ก็โอเคอ่ะ
ครับ ครับ
ตัวผงเราก็ใช้ได้นาน
อืมสำหรับสำหรับเรื่องของปุ๋ยฉีดทางใบเนี่ยเนาะนะครับสำหรับอาหารเสริมทางใบเนี่ยคุณนิยมปีนี้ก็หมดไปประมาณสัก อ่าหนึ่งชุด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทแต่ถ้าซื้อเยอะใช่ไหมราคาก็จะถูกลงไปอีก
ใช่ครับ
แสดงว่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่น นิดๆ
สองหมื่นใช่ครับสองหมื่น
สองหมื่น นิดๆอืมกับ ทุเรียนที่ได้สองตันบวกกับอ่าเรื่องของปุ๋ยทางดินลดลงไหม
ลดลง
ลดลง
ผมใช้น้อยกว่าเดิม
ครับปีนี้ใช้ไปกี่กระสอบกับเจ็ดสิบกว่าต้น
ถ้าปีนี้แหละครับ
ครับ
เพิ่งสะสมอาหารด้วยก็ประมาณ หกเจ็ดสอบ
หกเจ็ดกระสอบเท่านั้น
อ่า
อืม
ประมาณนี้
ประมาณนี้แสดงว่าไม่ถึงห้าหมื่นบาท
ไม่ถึงครับไม่ถึง
รวมทั้งค่าน้ำค่าไฟก็คือไม่ถึง
ถ้าเป็นตัวสะสมอาหารก็แค่สองสอบเอง อ่าแต่แต่ถ้าเป็นพี่เกียร์แกแนะนำไม่ต้องใช้
อืมครับ อืม อืม
เพิ่งแกแกเพิ่งแนะนำปีนี้แหละ
ครับเราก็เพิ่งได้รู้จักกัน
ครับ
มาหนึ่งปีหนึ่งรอบฤดูกาลครับเราก็ต้องปรับกระบวนการทำงานไปเรื่อยๆครับเพราะว่าหลายๆพื้นที่ที่ใช้ปุ๋ยแบล็คแคทเนี่ย
ใช่ครับ ปรับใหม่ครับใช่ครับ
เชื่อว่าแรกๆปีแรกเนี่ยก็คือยังไม่เชื่อสนิท
อ่าใช่
ยังไม่เชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
ฉันก็ยังต้องใช้วิธีการเดิมๆอยู่ก็คือบางครั้งถ้าเรามาแบบเต็มร้อยเราก็กลัวพลาด
อ่า ใช่ ใช่ครับ
ถ้ามันไม่ได้ผลผลิตขึ้นมาล่ะอ่าใช่ไหม
<laughs> ก็ ใช่ครับผมคิดอย่างนั้นครับส่วนมาก
เออก็คือห้าสิบห้าสิบในปีแรกครับทุกคนทุกสวนครับห้าสิบห้าสิบในปีแรกแต่ว่า
ใช่ห้าสิบห้าสิบ เขายังเขายังชั่งใจอยู่
ชั่งใจ
ว่าว่าจะใช้ใช้แต่ตัวนี้บ้างไหมหรือหรือจะใช้ปุ๋ยด้วย
อืม ครับ
ครับ
มันเป็นธรรมดาอืมแล้วทีนี้มารู้อย่างนี้แล้วรู้ว่าไอ้ตัวที่เกินมานั้นนั่นคือต้นทุน
<laughs> ใช่ครับ
ที่เพิ่มไปค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกัน
อืมใช่ครับผม
อืม ครับปีนี้เห็นบอกว่าจะใช้ปุ๋ยแบล็คแคทแบบเต็มรูปแบบ
ตั้งเป้าเลยครับ
ตั้งเป้า
ตัวนี้ตั้งเป้าทำถ้าทำได้จริงๆถ้าเอาแบบ
ครับ อืม
ตามระยะมันนะได้ได้ประมาณสามใบครับ
ครับ อื
ครับ
ม
ถ้าช่วงนี้มันทันนะ
ครับ
นี่ใบกำลังออกพอดีมันก็ประมาณแค่ได้สามใบพอดี
อันนี้ก็คือ สามใบพอดีจะทำสามใบ
ครับ ครับ
เพราะว่าทุเรียนเรายังเล็กอยู่
ใช่
แต่ว่า
แต่ถ้าใบมันพื้นใบมันหนาคือเหมือนอย่างนี้มันก็สองใบก็โอเคแล้ว
อืม สองใบก็โอเค
ใช่ครับ
ที่จันทบุรีครับ ที่ผมได้ลงไปพื้นที่กับคุณเกียร์ ทุกคนบอกว่าสิงหาเนี้ยจะเริ่มลงสารแล้ว อืมแต่ว่าเขาเร็วกว่าเราประมาณเดือนนึง
อ่า ครับครับ
อ่า เราก็จะประมาณสิงหากันยา
อ่าประมาณถ้าถ้าถ้าหลังสุดก็กันยาตุลาตุลา
อ่ากันยากันยาเริ่มลงสาร อ่าถ้าช้าสุดก็คือตุลาที่จะ
อ่าประมาณนั้น
จะจะจะโฉบสาร
ใช่ครับ
อืม นะครับ เรื่องของสภาพต้นนี่สมบูรณ์มากครับสำหรับสวนคุณนิยม เดี๋ยวผมจะมีอินเสิร์ตภาพตอนที่ผมมาเยี่ยมคุณนิยมตอนที่มันเป็นลูก ตอนที่ติดลูกพูดถึงคุณภาพของทุเรียนบ้างครับคุณนิยม ที่สวนเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเป็นภูเขาไฟของเรานะส่วนมากที่ไหนก็ช่างครับมัน
อืม ครับ
ทุเรียนภูเขาไฟของเรามันมันเปลือกมันจะไม่หนา
อืม
อ่าจริงๆครับแต่รสชาติ
ครับ ครับ
ผมก็ไม่รู้ <laughs> ว่าสวนสวนไหนมันจะเป็นแบบไหนแต่ของแต่ของผมมันมันจะเปลือกเปลือกบางแล้วก็
อืม สวนไหนเป็นแบบไหน ครับ
เนื้อนี่มันจะแน่น
อืม
เม็ดเม็ดมันจะรีบ
เม็ดจะรีบ
ใช่ครับ
ได้กินไหมในของตัวเองได้กินไหม
กิน
กิน อ่า รสชาติเป็นไงบ้าง
มันจะหวานไม่หวานมากแต่มันหวานมันเหมือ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 นละมุนลิ้นอ่ะ
อ่า หวาน อ่า อ่า ละมุนลิ้น
ครับ
เนื้อเยอะ
ใช่ครับ ใช่
เนื้อแน่นๆ
เนื้อแน่นๆเลย
กิน ละมุนลิ้น อ่า มันมันครีมครีม แล้วก็ไม่หวานโดด
ครับ
แล้วก็กลิ่นไม่ฉุน
ใช่ ครับ
ใช่ไหม
เป็นทุเรียนปีแรกด้วย
แบบนี้ อืม
ปกติเขาจะพูดถึงว่าทุเรียนปีแรกมันเปลือกมันจะหนา
เปลือกจะหนา
ใช่จริงๆแล้วมันมันไม่หนา
อืม มันไม่หนามันเหมือน
ครับไม่หนาเลย
มันเหมือนสวนที่เขาทำมาหลายๆปีเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับใช่เหมือนสวนที่อายุเยอะอะ
ครับ อืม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 ครับ
กว่าเปลือกจะบางได้ครับ
นี่ครับ นี่คือประสบการณ์ที่คุณนิยมบุญบุตรนะครับ
คือ
ได้ใช้ปุ๋ยผลิตภัณฑ์ปุ๋ยแบล็คแคทกับทุเรียนสาวและทำผลผลิตปีแรกครับท่านผู้ชมบอกว่าเอ้ย ปกติทุเรียนปีแรกเนี่ยต้องเปลือกหนา แต่ว่าส่วนคุณนิยมนี่คือไม่หนา แล้วก็เรื่องของรสชาติอย่างที่ผมนำเสนอทุกคลิปครับ
ไม่
บอกว่าสวนไหนที่ใช้ปุ๋ยแบล็คแคทหนึ่งเนื้อละมุน เนื้อครีมมาก แล้วก็รสชาติจะมัน และไม่หวานโดด ลูกค้าที่ซื้อไปเขาว่ายังไงบ้าง
หมดแล้วเลยก็ถามว่าหมดแล้วเลยครับ <laughs> หมดแล้วเลยครับหมดแล้วเลยไม่กิน
<laughs> เออ
ลูกค้ามันจะมีลูกค้าประจำครับลูกค้าพี่คนหนึ่งอยู่กันทรลักษ์
อืม ครับ อืม
อ่าแกชอบมาซื้อ
ครับ
ส่งให้ลูกค้าสี่ห้าลูกพอแกไปซื้อของเจ้าอื่น
อืม อืม
จนได้เคลมอ่ะของเจ้าอื่นแต่แต่ของผมส่งไปครั้งไหนก็
อืม ครับ อืม
ไม่ไม่ไม่มีปัญหา
อื
รับประกันเลย
ม ทุกสวนครับที่ใช้ปุ๋ยแบล็คแคททุเรียนภูเขาไฟทุกสวนเลยบอกว่าใครที่ได้กินเอ่อหมดยางถูกต้อง
ครับ <laughs> นี่จะถามว่าหมดยัง <laughs> นี่ถามว่าหมดยังครับ
สวนแม่โสภาเหมือนกัน สวนครูจีเหมือนกันครับ
อ่า
หลายๆสวนที่ใช้ปุ๋ยแบล็คแคทลูกค้าจะถามว่าหมดหรือยัง
ครับ
เพราะว่าได้กินแล้วประทับใจ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะฤดูกาลหน้าเดี๋ยวเจอกัน
อืม แล้วเจอกัน
งานผลไม้ เดี๋ยวเจอกันงานผลไม้ที่จังหวัดเรา
เจอกัน ครับผมที่จังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวเจอกันเนาะอืมเราทำไม่เยอะแต่เราทำได้คุณภาพ
ครับ ครับครับ ใช่ครับ
นะครับอืมคุณนิยมมีอะไรอยากฝากบอกท่านผู้ชมอีกสักนิดไหม
ก็ไม่ต้องอะไรมาก
ครับ
ถ้าถ้าคุณตัดสินใจแล้ว
อืม
คุณต้องลองลองใช้ดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถึงมันจะแพงหน่อยแต่มันคุ้มค่า
ครับ ครับ
ครับราคามันสูงนิดๆแต่เราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันคุ้มคุ้มจริงๆครับ
อืม ครับ
เราสามารถเอาไปต่อยอดได้
อืม
ไม่ว่าแต่ทุเรียนปาล์มอะไรก็ช่าง
ครับ
ใช้ได้หมดเลยครับ
อื
อืม
มครับผม
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณนิยมมากครับที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับการใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยแบล็คแคทอย่าลืมครับใครที่สนใจทักมาได้สมมุติว่าใครอยู่ใกล้ๆคุณนิยมเนี่ยอยากมาหามาหาได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ครับมีเบอร์ติดต่อไหมฝากเบอร์ติดต่อนิดนึงครับ
เบอร์ก็ศูนย์เก้าห้าครับ
ครับ
หนึ่งสองหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสามศูนย์เก้าครับ
ครับผมนี่คือเบอร์ของคุณนิยมนะครับสามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำสวนทุเรียนในรูปแบบของปุ๋ยแบล็คแคทกับคุณนิยมได้นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมครับปุ๋ยแบล็คแคทลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพลิกชีวิตเกษตรกรใช้คู่กันกับยาเชื้อราแบล็คแคทวันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณนิยมครับ
ครับ